มิลินทปัญหา กันที่สอง มิลินทปัญหากัน บรรยายโดยอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อะไรครับ ต่อปัญหาที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ สาม ยังยัง เดี๋ยวก่อนยังไม่จบเลยนะปัญหาที่สาม อ่านี่ไงพอรับสั่งถามว่าเราอาจทราบ ได้หรือไม่ว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลผู้ที่หาใครยิ่งกว่านี้ได้ พระนาคเสนก็ ถวายพระพร ตอบว่าเราอาจทราบได้ว่าพระผู้มีพระภาคทรงเป็นบุคคลผู้ที่หาใครยิ่งกว่านี้ได้ และทีนี้ก็มีการอุปมานะ เมื่อพระเจ้ามิลินยังทรงสงสัยอยู่ว่าจะทราบได้ยังไงก็อุปทีนี้พระนาคเสนก็ยกอุปมาว่าอาจารย์นักเขียนท่านหนึ่งชื่อว่าพระติสสะเถระ นะ พอท่านมรณภาพไปแล้วแม้มรณภาพล่วงไปนานแล้วถึงหลายปีคนทั้งหลายก็ยังรู้จักท่านเลย นะ ทีนี้รู้จักท่านได้อย่างไร นะ นะ พระเจ้ามิลินคนทั้งหลายยังรู้จักท่านก็โดยงานเขียนคือผลงานปรากฏอยู่ข้อเขียนปรากฏอยู่ จึงรู้ว่า อาจารย์ผู้เขียนผู้นี้มีอยู่จริง นะเพราะว่างานเขียนจะมี นะ โดยที่ไม่มีผู้เขียนมาเป็นไปไม่ได้นะครับ อย่างบัญญัติสิบประการนะพระเจ้าจะเที่ยวมาทำไว้เลยนะจึงได้รู้ว่าพระเจ้ามีจริงไงนะเพราะบัญญัติสิบประการมีจริงอะไรทำนองนั้น ใช่ป่ะคุณ อย่างนั้นก็เป็นเรื่องอุปโลกเราจะเอามาเอามาในที่นี้ไม่ได้นะครับ แสดงว่าอาจารย์ ที่เป็นพระเถระนะครับที่เป็นนักเขียนก็มีที่เป็นนักประพันธ์ก็มีเข้าใจว่าคงจะเป็นนักประพันธ์ประเภท อัตถกวี นะครับไม่ใช่จินตกวี นะมีกวีอยู่สามจำพวกไงนะเคยพูดให้ฟังแล้วมั้ง นะครับอะไรนะจินตกวี อัตถกวีสุตตกวีปฏิภาณกวี จินตกวีใช้แต่จินตนาการ นะผูกเรื่องผูกราวขึ้นมาสร้างความบันเทิงให้กับคนอ่าน หรือคนฟัง นะไม่รับผิดชอบไอ้ข้อเขียนว่ามันจะมีอรรถสาระหรือไม่มี นะมุ่งแต่ว่า จะเสนอจินตนาการ ให้เขา รับทราบ อัตถกวีกับกวีที่สร้างสรรค์แต่ประโยชน์พวกนี้มักจะมีบทประพันธ์ที่แฝง คติสอนใจ นะฮะ แล้วก็สุตตกวีก็เล่าเรื่อง ปรัมปราที่เคยได้ยินได้ฟังมานะการครั้งหนึ่งนานมาแล้วในพวก สุตตกวีทั้งนั้นนะ อ่านิทาน นะหรือว่าเป็นเล่าเรื่องประวัติศาสตร์พงศาวดาร สุตตกวีทั้งนั้น นะ ไม่ได้เน้นเอาประโยชน์โทษอะไรเป็นสำคัญเสนอแต่ความจริงเรื่องราวที่เคยมีเคยเกิดมาแล้วเป็นสำคัญ นะครับ การทั้งหนึ่งนานมาแล้วเป็นอัตถกวีก็ได้นะอย่างนิทานอีสปนี่เป็นอัตถกวีนะครับ อ่านิทานอีสปเป็นอัตถกวีนิทานชาดก ที่ท่านผูกก็มาเนี่ยนะครับ ที่จะอธิบายชาดกที่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ก็เป็นอัตถกวี นะ
และธรรมบทนี้สงเคราะห์ลงในอะไร
อะไร
ว่าเขาส่งอาจารย์เอามาแต่งที่เขาเอามาแปลที่เขาใช้ไม้แปลธรรมบทแปลนี่ สงเคราะห์ได้ลงในอะไร
เรื่องอะไรนะ
ธรรมบทแปดเล่ม
อ๋อธรรมบทก็คนนี้แหละอัตถกวีไง เหมือนกับชาดกนั่นแหละเป็นอัตถกวีแหมมีประโยชน์เอาชื่อจริงๆนะแล้วก็ แต่ว่าของถ้าเป็นธรรมบท นะครับ จริงอยู่เป็นอัตถกวีแต่ว่าไม่ใช่แต่งนะมันของจริงนะ มีเรื่องราวจริง อ่าทีนี้ก็ปฏิภาณกวี อันนี้เสนอหลักปรัชญา นะครับอาจารย์ที่เป็นนักปรัชญาแต่งผูกกันขึ้นมานะครับ
อาจารย์คะเอ่อธรรมซึ่งพระเจ้าทรงแสดงไว้เนี่ย ก็จำจำกันมา
ครับ
แล้วก็เมื่อตอนสังคายนาหลังท่านปรินิพพานไปแล้วก็จำเอาไว้
ครับผม
แล้วมาเป็นลายลักษณ์อักษร
เป็นอักษรสมัยสังคายนาครั้งที่ห้าที่ลังกา นอกนั้นก็จำนะครับ จำกันมาทั้งนั้น
ประมาณสักกี่ หลังจากปรินิพพานสักกี่ร้อย
โอ้
ร้อยปี
เยอะเหมือนกันครับเยอะเหมือนกันสังคายนาครั้งที่ห้า นะ ก็หกเจ็ดร้อยปีนะครับ อ่า นั่นแหละพึ่งปัจจมาจารย์นะตอนนั้น นะมีคนบอกว่าภาษา บาลีหรือภาษามคธเนี่ยไม่มีตัวอักษรมีการเปล่ง เสียงเป็นสำคัญนะครับมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะมีเพราะหลักศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกก็มีนะแสดงว่ามีอักษรใช้ เพียงแต่ว่าเมื่อถือเอาการออกเสียงเป็นสำคัญ นะครับ การใช้ตัว คำว่าอักษรน่ะนะครับมันไม่ได้หมายถึงตัวหนังสือ นะ นะ อักษรและอักขระท่านหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาจากฐานที่เกิดเสียง มีการแต่งด้วยอวัยวะที่มีลิ้นเป็นต้นที่นับว่าเป็นกร นะก็เรียกว่าฐานกร นั่นแหละนะครับออกมากะขะคะงะงะอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้เป็น เป็นเป็นอักษรนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวพอมามีจารึกเป็นตัว ลึกขึ้นมาในหน้ากระดาษหรือใบลานเราก็เลยเข้าใจว่าอักษรก็คือตัวหนังสือครับ นะครับ เมื่อก่อนเขาก็จำกันอย่างนี้ทั้งนั้นนะก็เกี่ยวกับการออกเสียงทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงขมักเขม้น เป็นพิเศษให้ออกเสียงให้ถูกต้อง
ป้าคือคำถามคนมารอเยอะ
จึงออกจึง เคร่งครัดในเรื่องการออกเสียงให้ถูกต้องเพราะมันไม่มีไอ้ตัวหนังสือรับรอง นะ พอเกิดมีตัวหนังสือรับรองไอ้เคร่งครัดในการออกเสียงก็ย่อหย่อนไป อย่างที่อ่านภาษาบาลีแม้ผมอ่านให้ฟังนะ พุทธัสสะอนุสรภาวะชานะนะชานานาอย่างนี้นะครับ ไม่ถูกแล้วนะไม่ได้ถูกตามฐานก่อนที่เกิดเสียงอย่างนี้เป็นเป็นไทยชัดๆเลย นะครับ นะอันนี้จะเล่าให้ฟังนี่เลยมันมันเรื่องมันเกิดวันนี้พระโทรมา โทรมาแล้วฟังไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าภาษาบาลี นะ พอรู้แล้วก็ท่านพอไม่รู้ท่านก็หัวเราะ และท่านก็พูดใหม่เป็นภาษาบาลีแต่แบบคนไทยพูดพระไทยพูดข้าวนี้ผมรู้เรื่อง นะ
มันจะพูด
อ่าไม่รู้ครับ
พูดอะไรกัน
ท่านวันพันธ์นะนะ ท่านหัวเราะท่านเล่นเล่นนะ
ยกด้วยไง
อาจารย์พอจำได้ไหมคะว่าเป็นฐานยังไง
ยกไม่ได้
มันก็ต้องออก จากฐานที่เกิดเสียงเราต้องเรียนก่อนนะครับนะฐานที่เกิดเสียงมีอะไรบ้างอ้าวคอหัว ไอ้เพดานอะไรต่ออะไรนะครับ
หัวด้วยเหรออาจารย์
อ่ากระหม่อมออกมาจากกระหม่อมนี้นะ ต้องแล้วก็ อักขระนั้นๆนะ เปล่งเสียงออกมายังไงนะครับ เช่นว่า เราพูดว่าบัณฑิตอย่างนี้เราเอากับเอาลิ้นปลายลิ้นไปแตะเพดานที่จริงบัณฑิตไอ้ปลายลิ้นจะต้องแตะเพดานนิดหนึ่งแล้วก็โดนโคนฟันด้วย บัณฑิตบัณฑิตบัณฑิตอะไรครับอ่าบัณฑิต อย่างนี้นะครับ ทีนี้ไม่เราก็ไม่ระมัดระวังกันไงเนี่ยทีนี้ท่านบาพูดอย่างที่ตรงเพราะท่าน ท่านไปเรียนที่พม่าและก็อยู่วัดที่เขามีแต่การพูดภาษาบาลีท่านก็เลยพูด แต่ก็รักษานะไม่ไม่ใช่แบบพม่าก็เอาตามตำราใหญ่มาเลย นะในตำราใหญ่เขาจะบอกไว้นะครับอักขระอย่างนี้นะไอ้ฐานกรอะไรเป็นยังไง ไม่รู้พอมาพูดเป็นไทยไทยอ้าวกล่าวนี้ฟังออกนะ คำนี้ยังอาวุโสชัยวัฒน์ มะมะ ปิยมิตโต นะแปลว่าพอทนได้หรือ
แม่ถ้ากันยา
นะ
พอทนได้
อาวุโสชัยวัฒน์ ปิยมิตรปิยมิตรของอาตมาอย่างนั้นทักทายอย่างนั้นแล้วก็ว่าไปอ่า
เขาบอกทนไม่ได้ทำไง
นะครับ
ทนไม่ได้ภาษาบาลี
เคย อ่าเคยเป็นอย่างนี้ท่านถูกระแวงแล้วท่านเป็นคนยวนมาอยู่เมืองไทยนานแล้วถูกระแวงว่าจะเป็นสายแนวที่ห้าไส้หรืออะไรนะ นะครับท่านไปอยู่วัดบุญกันทางวัดบุญกันก็ระแวงเพราะฉะนั้นจดหมายที่ท่านส่งออกหรือว่าที่เข้าส่งเข้าไปให้ท่าน ก็ถูกแกะ ท่านรู้ว่ามีรอยแกะทีนี้ถามใส่ปัญหาธรรมะกับผมอยู่เรื่อย เปลี่ยนคราวนี้ นะใช้ภาษาบาลีอักษรไทยเขียนพูดกัน นะครับ เขียนเป็นจดหมายโต้ตอบกันถ้าอย่างนี้ค่อยๆปลอดภัยหน่อย
สปายเหมือนกัน ไหนก็เป็นสปายเหมือนกันเลย
นะครับท่านว่า นะ
ไหนก็เป็นสปายเนี่ย
ใช่เดี๋ยวจะอยู่ใน
อ่าเดี๋ยวก็พอเดี๋ยวก็หาว่าไม่ครบ พวกแนวที่ห้าแล้วอะไรไปอยู่วัดอย่างนั้นเรามันก็ต้องแทรกซึมไปที่อื่นนะซื่อบื้ออย่างนั้นไม่รู้เรื่องรู้ราว
อาจารย์ครับเอ่อคนต่างชาติน่ะเขาใช้ตัวรอเด็กแทนทอนะ
อ่า
ธรรมะเนี่ย
จำมา
เออธรรมะธรรมะ
ธรรมะธรรมะ ถูกถูกถ้าเป็น
เขาถูกหรือเราถูก
ถ้าเป็นธรรมะแต่ถ้าเป็นบัณฑิตไม่ใช่นะครับ
มันผิด
ดอตัวดอเด็กไม่ไม่มีในภาษา ภาษาบาลีนะครับ
จริงเหรอฮะ อ๋อ
ไม่มี
มีแต่ดอยชดา
อ่า ดอปะตักดอยชดาก็ไม่มี
อ้าวแล้วดอเด็ก
ดอเด็กก็ไม่มี
ดีกาอะไรพวกนี้ไม่ใช่ภาษาบาลี
ตีกาแล้วเรามาเขียนเป็นไทยไปแล้วติติกา
ที่เป็นดีกา
เอ่อ
อ้าวโอเคค่ะ
เอาละ ใครถามอะไรขึ้นมาอะไรไปได้ไปเลยนะ เนี่ยทีนี้ก็เหมือนกันนะฮะในอุปมากับอุปไมยตรงนี้ ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยพระธรรม นะครับ พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงไว้ นะ นี่แหละผลงาน ของพระพุทธเจ้ามีอยู่ นะ ทีนี้ก็ เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม นะครับก็เลยรู้ว่าบุคคลผู้พระพุทธเจ้าผู้มีผลงานอย่างนี้เป็นบุคคลผู้ยอดเยี่ยมแน่ๆเอาเป็นความจริงอย่างนั้นนะ ผมศึกษาตำราอะไรอะไรมานะครับแม้ไม่เคยทราบถึงเหมือนอย่าง ศึกษาพระไตรปิฎก นะครับอ่านพระไตรปิฎก พูดแต่เรื่องจริงทั้งนั้นเลย และก็น่าแปลกที่สุดเลยนะครับพระพุทธศาสนานี่เรียนได้จบ นะศาสตร์อะไรอะไรในโลกเรียนไม่เคยจบหรอก ภูมิศาสตร์ไม่มีทางจบประวัติศาสตร์ก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆไม่จบนิติศาสตร์เนี่ยนะครับเอากฎหมาย เก่าล้าสมัยต้องปรับให้เข้ากับยุคสังคมปัจจุบันอะไรต่ออะไรนะครับ นะ ทุกอย่างไม่เคยจบแต่พระพุทธของพระพุทธเจ้าจบนะ ชาติปัจจยาภิกเวชรามรณังจบไหมเนี่ย ความแก่และความตายมีเพราะชาติความเกิดเป็นปัจจัย นะนะไม่ต้องเรียนอีกแล้วรู้แล้วก็เป็นอันเสร็จ จักขุวิญญาณจะเกิดขึ้นก็ต้องอาศัยปัจจัยสี่ประสาทตาแสงสว่างรูปารมณ์มนสิการ พอรู้แล้ว ต้องกลับมาเรียนใหม่ไหมไม่มีอ่ะ ก็จบเป็นอย่าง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  อะไรที่เรียนแล้วแต่เป็นอันว่าจบไปนะครับ นะ ไอ้ที่จะไม่จบมีการเปลี่ยนไปบ้างนะครับมันก็ ก็เฉพาะไอ้ที่เป็นสมติสัจจะ แต่ส่วนที่เป็นปรมัตถสัจจะของท่านซึ่ง ศาสดาใดไม่เคยประประกาศได้ตรงนี้เรียนจบแน่นอนจริงๆนะครับ อายตนะทั้งหลายเห็นไหมตาคู่กับรูปหูคู่กับเสียงจมูกคู่กับกลิ่นไม่เคยเปลี่ยนแปลง นะครับ ถ้าหากว่า วันดีคืนดีท่านเกิด ตาบอด นะไม่อาจจะเห็นโลกได้นะครับ ก็แลบลิ้นมาก็เห็นแล้วอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปอย่าง นะครับเป็นอันว่าล้าสมัยไปแล้วคำสอนท่านเรื่องอายตนะ เอาลิ้นไปคู่กับรูปได้ไปแล้วนะครับแต่นี้มันไม่ได้เพราะฉะนั้นยอดเยี่ยมนะครับ ธรรมเทศนาส่วนที่ลึกซึ้งเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน สติปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดนะครับรับรองได้เลยถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า ไม่มีใคร แสดงได้นะครับ เอาละ ต่อไปเป็นปัญหาที่สี่ ธรรมสิทธปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับธรรมที่ได้เห็นแล้วพระราชารับสั่งถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนท่านได้เห็นพระธรรมแล้วหรือเอาอีกแล้วนะครับ ยังกับไม่ได้เล่ก็เอาด้วยคนอยากจะรู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์หรือไม่ พระนาคเสนพระธรรมในที่นี้ก็คือโลกุตตรธรรมนะครับเป็นสำคัญ ขอถวายพระพรมหาบพิตรพวกสาวกควรประพฤติธรรมตลอดชีวิตเพราะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้เพราะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้คืออาตมาจะเห็นหรือไม่เห็นไม่สำคัญในทำนองนั้น แต่ว่าเมื่อบวชเป็นสาวกของพระองค์ก็ต้องพึกประพฤติธรรมตลอดชีวิตส่วนจะเห็นหรือไม่เห็นนั่นนะครับ ไม่ต้องมีการคำนึงถึงประพฤติได้ถูกต้อง ก็มีโอกาสจะเห็นเอง นะฮะ ใครประพฤติถูก นะครับคนนั้นก็จะเห็นมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะเป็นอาตมาหรือไม่เป็นคนอื่นท่านตอบเป็นหลักการเสมอนะครับ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนท่านตอบสมควรแล้ว ถ้าเป็นเรากันนะเอาหน้าเอาหน้าหน้าบอกนายนะท่านเห็นไหมเศร้าซีอยู่นั่นนะเขาเรียกว่าไม่มีปัญญา นะครับ เรา ต้องการจะเกิดปัญญาเราต้องฟังอะไรที่มันเป็นหลักการไม่ ขึ้นชื่อว่าหลักการนะมันเป็นเหตุเป็นผล ขึ้นชื่อว่าเหตุผลแล้วมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวบุคคลมันต้องเป็นสาธารณะ ถ้าหากว่าท่าน ยังรู้สึกเป็นเรื่องเฉพาะคนอะไรนะครับมันไม่ใช่เหตุผลหรอก นะเช่นชอบพูดว่าคนนี้พูดจามีเหตุผล นะครับ ทำไมถึงว่ามีเหตุผล คนนี้พูดจามีเหตุผล นะเอาก็จริงๆนะครับมันถูกใจท่านท่านฟังแล้ว นะนะครับอันนี้พูดจาไม่มีเหตุผล ไม่ถูกใจหรือว่าไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องจับเหตุจับผลไม่ได้นะครับ เหตุผลจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคนก็กล่าว ว่ามีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลนะครับ อย่างชรามรณะแก่ตายเป็นผลมีชาติเป็นเหตุมีเป็นเหตุเป็นผล นะทุกข์เป็นผลมีตัณหาเป็นเหตุ อย่างนี้นะครับอย่างนี้เป็นต้น วิปัสสนาญาณเป็นผลมีสติปัฏฐานเป็นเหตุ นะ สติปัฏฐานเป็นผลนะมีกัลยาณมิตรและโยนิโสมนสิการเป็นเหตุ อย่างนี้นะครับ นั่นแหละมันเป็นความจริงเหตุผลนั่นนะครับต้องเป็นสาธารณะ ไม่ใช่เหตุผลของคนนั้นเหตุผลของคนนี้ ผมเห็นคน เรียนอภิธรรมยังพูดอย่างนี้เลยเหตุผลของพระพุทธเจ้าว่าไง นะเราเรียนเหตุผลของพระพุทธเจ้าถ้าเป็นเหตุผลแล้วมันไม่ใช่ของพระองค์ พระองค์ก็ตรัสอยู่แล้วว่า เราตถาคตเป็นเพียงผู้บอกผู้จำแนกผู้เปิดเผยผู้กระทำให้ตื่นแนะนำให้ท่านทั้งหลายจงมาพิจารณาดู นะแต่ตถาคตจะอุบัติหรือไม่อุบัติก็ตาม ธรรมเหล่านี้มีอยู่แล้วปรากฏอยู่แล้วในโลก นะ แล้วพอมาพูดว่าเหตุผลของพระพุทธเจ้าซะอีกนะครับ ตกลงว่าเหตุผลของคนอื่นศาสดาอื่นก็เป็นอย่าง นะของพระพุทธเจ้าว่าอย่าง นะ แต่เพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็นอย่างนี้ เวลา แสดงธรรมเป็นผู้รู้แสดงธรรม ถ้า ทางอิสลาม ถ้าฆ่ามากินเนี่ยเขาไม่ถือว่าบาป แต่ทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านถือว่าบาป ตกลงบาปหรือไม่บาปขึ้นอยู่กับศาสดาว่า นี่แหละเหตุผลของ พระนบีโมฮัมหมัดกับเหตุผลของพระพุทธเจ้า <laughs> นะถ้าเป็นถ้าเป็นของแต่ละท่านก็จะต่างกันแต่ถ้าเป็นสากลนะนะไม่ไม่มีทางจะต่างกันหรอก นะครับจริงๆแล้วบาปบุญมันเป็นของสากล นะ ทำอย่างนี้เช่นฆ่าสัตว์นะครับท่านบอกว่าเป็นบาปไม่เกี่ยวกับว่าคนนั้นนับถือท่านหรือไม่นับถือท่าน นะจะนับถือพุทธศาสนาก็บาปไม่นับถือพุทธศาสนาไปนับถือศาสนาอื่นก็บาปนั่นแหละ ถ้าเป็นปาณาติบาตการฆ่าสัตว์นะครับ ถ้าหากว่าอยู่ที่การถือก็สบายไปดี นะครับ อยากกินปลาช่อนแปนจะไปที่ตลาด นะแหมตัวอวบอ้วน นะ ตัวใหญ่อวบอ้วนแต่มันยังเป็นนะบาปอ่ะ เอามาทำมานะ นะ ทำไงดีขอเปลี่ยนนับศาสนาจะสักวัน วันนี้นับถือมุสอิสลามได้สักวันเพราะเขาบอกว่าไม่บาป พรุ่งนะพรุ่งนี้ค่อยนับถือพุทธต่อ